สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาแมคโครนะว่าวันนี้ไปดูบรรยากาศนะว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ชมค่ะว่าวันนี้ เป็นวันจ่ายนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแถวนี้ก่อนว่ารถเต็มไหมนะคะเยอะเลยนะวันนี้รถล้นออกมาจากที่ลานจอดรถนะคะ ดูเลยนะคะคุณผู้ชมดูกันค่ะ ช่วงนี้นะปกตินะจะไม่มีรถเลยนะลานข้างนอกตรงนี้นะปกติจะมีแต่ตรงตรงโน้นนะรถอะ ตรงโน้นนะคะลานจอดรถนะวันนี้รถเต็มเลยนะ เนี่ยค่ะ ล้นออกมาเลยนะวันนี้นะคะวันนี้วันจ่ายนะคะพรุ่งนี้วันตรุษจีนนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะประมาณนี้นะคะ ไปค่ะไปข้างในกันค่ะ ป้ายน่าจะมองไม่เห็นมันย้อนแสงนะคุณผู้ชม ดูป้ายทางเข้าดีกว่านะคะ ดูป้ายทางเข้านะคะทางนี้นะคะคุณผู้ชม
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มองหาไข่ที่เป็นสีแดงนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะเข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ
จากนี้ค่ะเราจะมีแบบว่าแค่แค่ซอง
ตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศนะคะ
ว่านะคะ ให้เลือกหลากหลายไซส์เลยค่ะอยู่ที่กล่องโปรโมชั่นตรงข้ามเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ
คนเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
เรียนเชิญคุณลูกค้านะคะมาเลือกดูของกันก่อนได้เลยนะคะซองอั่งเปาก็มีนะคะหากคุณลูกค้ามองหาซองอั่งเปาไปใส่เงินแจกลูกๆหลานๆนะคะหรือว่า น้องๆพนักงานในบริษัทนะคะซองอั่งเปาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคา ยี่สิบห้า บาท มีให้เลือกหลากหลายไซส์หลากหลายแบบเลยนะคะสำหรับซองอั่งเปาค่ะเรียนเชิญเลือกกันก่อนได้นะคะที่กล่องโปรโมชั่น ตรงข้ามกับเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะอยู่ด้านหลังกับซองกระดาษ
ดูขนมนะคุณผู้ชมจะไม่รู้ราคานะคะ ขนมเปี๊ยะก็มีนะเนี่ย คนเยอะนะ คนเยอะนะคุณผู้ชม ส้มก็ไม่แพงนะคุณผู้ชม ดูราคาค่ะราคา หกสิบห้าบาทลูกใหญ่นะคะ ของไต้หวัน พันธุ์ไต้หวัน สายพันธุ์ไต้หวันนะนี่ค่ะ ส้มมันซื้อแล้วอ่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็ไม่แพงนะเนี่ย ส้มสายน้ำผึ้งโลสี่เก้าเอง เนี่ยค่ะไม่แพงนะคะ มันไปซื้อข้างนอกเจ็ดสิบคุณผู้ชมไปซื้อแล้วนะคะ คุณผู้ชมสาลี่อันนี้ก็ไม่แพงนะคะ
สวัสดีคุณลูกค้านะคะในช่วงนี้นะคะขนมว่านนะคะเริ่มทำราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเปี๊ยะไส้อั่วฟักไข่นะคะแพ็คร้อยห้าสิบกรัมลดราคาเหลือที่แปดบาทเท่านั้นนะคะ
เนี่ยโลละสี่สิบเก้านะคะ นี่ ลูกใหญ่นะ แต่ว่าไม่สวยนะ
เปี๊ยะกลางไส้อั่วฟักไข่นะคะสี่ร้อยห้าสิบกรัมราคาสี่สิบห้าบาทค่ะหรือแบรี่โดไดฟูกุขนมเปี๊ยะนะคะแพ็คสองร้อยสิบกรัมลดราคาเหลือเพียงหกสิบบาทเท่านั้นค่ะขนมสาลี่ผลไม้รสใบเตยนะคะราคาพิเศษสิบแปดบาทค่ะ
เอาไปกินได้อยู่นะ อันนี้สาลี่หอมหกสิบเก้านะคุณผู้ชม เอออย่างเงี้ยอร่อย
ขนมเป็นเปี๊ยะไข่ทะลัก
นี่ทางนี้ก็เออทางนี้จะสวยหน่อยห้าสิบเก้านะ
ถั่วฝอยทองแพ็คหกร้อยกรัมราคาพิเศษหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
ขายเป็นกิโลนะคะ
ขนมเปี๊ยะนมสดไส้ถั่วทุเรียนนะคะแพ็คหกร้อยกรัมูราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
จะไปด เป็ดไก่คุณผู้ชมไม่รู้มีขายหรือเปล่านะคะ มันจะมาซื้อเป็ดไก่นะคะ
และนอกจากนี้นะคะยังมีข้าวของก็ยังมี
แก้วมังกร
แพ็คเค้กนะคะแพ็คหนึ่งกิโลกรัมนะคะราคาหกสิบบาทนะคะสาลี่กุ้งสาลี่อบมังกรราคาสามสิบสองบาทค่ะ
หกสิบเก้านะคุณผู้ชม สับปะรดก็ยี่สิบเก้าสามเก้านะคะ
ตอนนี้นะคะขนมนะคะเริ่มทำราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้าเรียนเชิญค่ะ
แล้วก็มีหมึกนะตัวใหญ่ๆนะคะ โอ้หมึก สองร้อยสิบห้านะคุณผู้ชมแพ็คละ นี่นะ ใหญ่มากเลยตัวเดียวนะเนี่ย อันนี้แบบเป็นถาดเลยนะคุณผู้ชมนะเอออย่างนี้สะดวกนะไม่ต้องอะไรมากมายนะอันนี้นะคะ อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะคุณผู้ชมง่ายดีเนาะ สุดสำเร็จนะคะนี่ค่ะ ครบนะคะ น่าสนใจเนาะน่าสนใจนะคะ อันนี้ไก่ต้มแล้ว
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะไม่แน่ใจว่ามีบัตรสมาชิกหรือไม่นะคะสามารถเขียนชื่อนะคะและนามสกุล
ไก่ต้มแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะไก่อ๋อเอาไปไหว้ได้เลยใช่ไหมคะ
สอบถามเลขสมาชิกกับน้องพนักงานที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์กันก่อนได้เลยนะคะ
อ๋อนี่ไก่ต้มแล้วนะคุณผู้ชม แล้วเอาไปอุ่นยังไงอ่ะ
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการออกใบกำกับภาษีในนามบริษัทหรือหน่วยงานนะคะ
ต้มน้ำให้เดือด อุ่นพร้อมกับถุงแบคคัมด้านในได้เลยจ้ะ
อ๋อค่ะ
ท่านสอบถามเลขสมาชิกกันก่อนได้นะคะหากมีบัตรสมาชิกจะได้นำบัตรสมาชิกไปแจ้งน้องแคชเชียร์แล้วออกเป็นใบกำกับ
นี่นะคะคุณผู้ชม ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาไปอุ่นได้เลยนะคะ อืม
ที่คิวแคชเชียร์ได้เลยนะคะเชื่อมสองได้เลยนะคะเชื่อมนี้เป็นต้นไปเชื่อม
ตัวสามร้อยยี่สิบห้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สามนะคะ
อ๋อ ตัวละสามร้อยยี่สิบห้านะคะ
เชื่อมใจที่ส่งไปนะคะสามารถเข้าได้เลยนะคะเพื่อใจคิวไม่ยาวนะคะเข้าได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมไม่แพงนะคะ
สำหรับขนมที่ครบแล้วอย่าลืมค่าอาหารกันด้วยนะคะลูกค้า
คุณผู้ชมก็จะให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอซื้อของก่อนนะคะ
นอกจากนี้ยังมีส้มแบบแพ็คนะคะลดราคาให้กับคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นส้มของ
ของก็ได้ประมาณนี้นะคะ ที่เราจะเอามาไหว้นะคะ แหม ได้ไก่สองตัวนะ เอามาต้มเองนะ แล้วก็สามชั้นนะคะ ผลไม้นี่ซื้อข้างทางนี่ก็ข้างทาง ลำไยนี่ก็นี่โลสี่สิบ ลำไยสวนของเขาเองนะคะเอามาขาย ประมาณนี้นะคะ ได้ก๋วยเตี๋ยวกินตอนเย็น นะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะก็ได้ของประมาณ นี้นะคะที่ถ่ายให้ดูนะคะตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ ก็ให้มาดูบรรยากาศนะวันนี้วันจ่ายนะคะไปกันค่ะขอบคุณที่รับชมกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ